สนับสนุนโดย โซฟีซูเปอร์อัลต้าสลิม ศูนย์จุดหนึ่ง วิตามินเม็ดฟูตราซันไลฟ์
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ Fight for Her เธอสั่งลุยนะฮะยังอยู่กับคุณหนุ่มคุณจ๋านะครับเป็นคู่รักผ่านแอปพลิเคชันครองรักกันมาสี่ปีมีลูกหนึ่งคนแล้ว
ครับผม
อ่า ตอนนี้ทั้งสองคนทำงานอะไรกันอยู่ครับ
อืมผมเป็นช่างไฟโรงงานครับ
เป็นช่างไฟโรงงาน
ครับผม
ก็จบเกี่ยวกับช่างไฟมา
ครับจบไฟฟ้ามา
อ๋อจบไฟฟ้ามาส่วนคุณจ๋าเองล่ะครับ
อ่าขายบาร์บีคิวกับหม่าล่าอยู่ที่ที่บ้านค่ะ
อืมแต่ได้ข่าวว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นบาร์บีคิวกับหมาล่า
ขายอ่าใช่ค่ะเปิดร้านขายส้มตำแต่เหมือนเจอพิษโควิดเนี่ยค่ะก็เลย อ่าไม่ไหว
ผลกระทบโควิดเนี่ยขาดทุนไหม
ขาดครับ
ขาดค่ะ
เยอะไหม
เยอะเหมือนกันอะหายหายไป
ก็ติดลบ ติดลบ
ติดลบทุกเดือนครับ
ติดลบทุกเดือนใช่ค่ะ
ติดลบทุกเดือน จนไปไม่ไหวต่อแล้วเลยเปลี่ยนมาเป็นหมาล่า
ใช่
เลยมา
ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ซึ่งสถานที่ก็ไม่ต้องไปเช่าเขาแล้ว
ใช่ค่ะขายหน้าบ้านตัวเองเลย
ใช่ครับก็คือหน้าบ้านตัวเองเลย
ขายหน้าบ้านตัวเองเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ขายดีไหมที่หน้าบ้านของเรา
ถือว่าดีอยู่นะครับ
ถือว่าดีผลตอบรับถือว่า
อืม
ผลตอบรับก็คือมีลูกค้าประจำถ้าหน้าเดิมมาก็คือก็โอเคละลูกค้าลูกค้าติด
ถือว่าดี
เปิดมานานแล้วยังครับตอนนี้
อืมหมาล่าเพิ่งจะขายได้สัก สองเดือนมั้ง
สองเดือนสองเดือนสามเดือนนะคะประมาณนี้
นี่ก็เปิดร้านใหม่ขาดเหลืออะไรบ้างไหมขาดเหลืออะไรบ้างที่ร้านตอนนี้
ก็จะเป็นเตา
<chuckles>
เตาเตาใหญ่ตอนนี้ใช้เตาสายกลางอยู่บางทีมันบางทีแบบว่าลูกค้ามาเยอะจะไม่ทัน
อืม อ๋อ เพราะเขามาทีเขาก็สั่งหลายอย่างหลายไม้อย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
และไซส์กลางของเราในเวลาเราปิ้งเนี่ย มันปิ้งได้กี่ไม้
เต็มที่น่าจะประมาณสิบ
สิบห้าไม้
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 ใช่ค่ะ
งั้นก็แป๊บเดียวนะคนหนึ่งบางทีก็สั่งเป็นสิบไม้แล้วนะ
ใช่ครับบาง
ใช่ค่ะ
งั้นก็ไม่ทันอย่างเงี้ยหรอ
บางเจ้ามาก็ยี่สิบไม้ก็มี
มาขั้นต่ำก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้าห้าไม้สิบไม้อย่างเงี้ย
อืม
มาทีเดียวเลย
ก็เลยอยากได้เตาบาร์บีคิวไป
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเตาบาร์บีคิวจะดีไหม
อ่า
อื มเตาบาร์บีคิวถ้าถ้ามีพวกควันอะไรเงี้ยครับ
มัน
มันจะไปกระทบบ้านลูกบ้านอื่นด้วย
ตอนนี้คือใช้เป็นเตาเตาเหมือนเตาไฟอินฟราเรดเตาแก๊สอะค่ะที่ใช้อินฟราเรด
อ๋อ
เตาย่างไร้ควันอะ
ไม่รู้เราเตรียมของรางวัลไว้ไม่รู้ถูกใจหรือเปล่านะฮะเชิญของรางวัลครับ มา มา มาเลย
อุ้ยใช้ไฟฟ้าด้วย
นี่คือเตาย่างไฟฟ้า
โอ้ยชอบ
เมื่อกี้คุณจ๋าบอกว่าถ้าเป็นเตาถ่านควันมันจะไปทำลายบ้านเขา ทางรายการเราไม่ใจร้ายให้เตาอั้งโล่ใส่ถ่านไปหรอกจ้ะเธอจ๋า อันนี้ได้สักกี่ไม้เนี่ยสักกี่ไม้ดี
อันนี้น่าจะ
สิบห้า
ประมาณเกือบ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
เกือบยี่สิบได้ยี่สิบได้ค่ะ
ได้ ยี่สิบได้ครับ
โอ้โห
เขาจะวางสองฝั่งได้
หัวท้าย
อย่างนี้ก็ได้ลูกค้าเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องรอนานไม่เสียอารมณ์เนาะ
ย่างสองเตาได้เลยไฟฟ้าหนึ่งเตาแก๊สหนึ่ง
สองเตาเลย
<laughs>
หน้าเธอนี่มันจริงๆเลยนะยิ้มแบบว่า อยู่ที่คุณพันเอ่ออยู่ที่คุณสามีคุณแล้วแหละฮะคุณจ๋า
เอาให้ได้นะ <laughs> ให้ได้นะ
อุ้ยอ้อนอ้อนอ่ะมีอ้อนอ่ะ
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเชิญประจำที่ครับมา ก่อนหน้านี้ภรรยาของคุณเนี่ยเคยเปิดร้านส้มตำแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอเคงั้นคำถามเราก็จะเกี่ยวกับส้มตำดีไหมดีไหม
ดีครับดี
ทำไมหน้าดูงงๆงั้นคุณหนุ่ม <laughs> มาคำถามข้อนี้คำถามข้อที่สองครับ ภรรยาของคุณชอบทานส้มตำเมนูใดมากที่สุด ไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะหนึ่ง ส้มตำไทย ง่ายๆนี่แหละสอง ส้มตำปูปลาร้า พูดถึงปลาร้าแล้วเปรี้ยวปาก สามตำซั่ว หรือสี่ตำแตง สิบวินาทีจับเวลาครับ ตำไทย ตำปูปลาร้า ตำซั่วหรือตำแตง มันต้องมีสักตำแหละ ตอบครับ
ถูกอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยมั่นใจไหมคุณหนุ่ม
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบ ตายแล้วเตาไฟฟ้าสงสัยไม่ได้แล้วมั้งมีตั้งหลายข้อเอาโอเคคำถามข้อนี้จะถูกหรือผิดครับ ก็ถูกสิจ้าเธอจ๋า
เกือบเกือบบอก
ไม่รู้ไม่รู้นี่แย่เลยนะ
เกือบบอกตำแตงแล้ว
ฮะเกือบไปตำแตงแล้วเหรอ
ใช่เพราะเขาชอบตำแตงให้ผมกิน
คุณจ๋าชอบทำตำแตงให้คุณหนุ่มกิน
อ่าใช่ค่ะ
ช่วงช่วง
แต่เวลาไปกินข้าวด้วยกันจะไม่เคยสั่งจะสั่งแค่ปูปลาร้าอย่างเดียว
ตำปูปลาร้า
ครับผม
โหนี่พูดแล้วน้ำลายไหลเนาะ ผมว่าเสน่ห์อาหารอีสานบ้านเราหรืออาหารไทยนี่ก็น้ำปลาร้านะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
เนาะเหยาะมันสักหน่อยเนาะนัวๆเนาะ
ใช่ใช่ น้ำปลาร้าคือที่สุดแล้ว
เอ้ยแล้วคุณหนุ่มชอบกินอะไร
เขาทำอะไรให้ผมกินผมก็กินหมดฮะ
เอ้ยหมั่นไส้ ระวังเขาใส่ยาพิษไปแล้วไม่รู้ตัวนะ <laughs> ข้อนี้ตอบถูกครับ เตาไฟฟ้าตอนนี้
ได้หนึ่งอย่าง
เอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อนนะฮะเก็บไว้ก่อนสะสมไว้ก่อนนะฮะ
ได้หนึ่งอย่างแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งข้อนะฮะที่จะต้องตอบกันแต่มาพูดคุยกันต่ออีกสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ตอนนี้มีลูกน้อยหนึ่งคน แล้วก็คุณจ๋าคุณหนุ่มอยู่กันสามคนใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้ที่บ้านมีน้องน้องชายกับน้องสะใภ้อยู่ด้วยทั้งหมดอยู่กันทั้งหมดอ่าห้าคน
นี่
ห้าคน
แต่ลูกลูกอ่าเอาไว้ที่บ้านบ้านแม่ต่างจังหวัดให้แม่แม่ยายเลี้ยงมาให้
ค่ะ ลูกอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อเป็นคุณยายใช่ไหม
ใช่ค่ะให้คุณ
ใช่ครับใช่
เป็นคุณ
ยายเขาเลี้ยงคุณยายคนตาเลี้ยงใช่
คุณยายเลี้ยงไว้ให้แต่คือเราเนี่ยก็หาเงิน
ใช่ค่ะ
ครับผม
เราก็ส่งไปที่บ้าน
ส่งให้ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
รายจ่ายเป็นยังไงครับกับรายได้ balance กันไหมครับทุกวันนี้
อืม
ไม่สมดุลกันเลย
ไม่สมดุลครับ
ไม่สมดุลกันเลยทำไมอ่ะ
ช่วงช่วงร้านส้มตำทั้งช่วงทำส้มตำนี่ช่วงนั้นติดลบ
อืม ก็คือคุณมีงานที่โรงงานด้วยทำไฟฟ้า
ใช่ครับของผมทำของผมไม่ออกเป็นก้อนอยู่แล้วก็คือตามเงินเดือนผมอยู่แล้ว
ครับ
แต่ของจ๋าเนี่ยบางทีก็ขายได้มั่งบางทีก็คนไม่มีคนเลย
อืม แต่มีรายจ่ายอะไรบ้างในชีวิต
มีค่าบ้านค่ารถ
ค่าบ้านค่ารถแล้วก็ส่งให้ลูก
แล้วก็ ส่งให้ลูก
ส่งให้ลูก
แล้วก็รายจ่ายส่วนตัวพวกนี้ค่ะ
อืม
ประมาณนี้
จนวันนี้ต้องมาเปิดร้านหม่าล่า
ใช่ค่ะ
ก็ประทังชีวิตได้สู้ขึ้นมาได้ ใช่ไหมฮะวันนี้อยากจะได้ให้ของรางวัลกลับไปเยอะๆเลยนะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะฮะ
ครับ
มาดูกันต่อที่รางวัลชิ้นต่อไปครับเอามา มา
เอาไม่เอาด้วย อุ้ย อยาก
เป็นไงจ๊ะ
อ่ะลอง
คุณจ๋า
อยากได้
ทำไมถึงอยากได้เครื่องดูดฝุ่น
คือมันตั้งแต่ซื้อบ้านนะคะเอ่ออยากจะซื้อจะซื้อก็ยังไม่ได้ซื้อเลย
<laughs>
<laughs> เลยบอก
จริงๆก็เป็นของที่อยากได้แหละ
ใช่ใช่
ผมอยากได้
ตั้งใจไว้จะซื้อแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักที
ใช่ค่ะ
ใครจะดูดอะปกติใครเป็นคนทำความสะอาดบ้าน
ผมเป็นคนทำครับ
คุณนี่มันพ่อบ้านใจกล้าจริงๆ
ทุกอย่างเลยทำกับข้าวทำงานบ้านทุกอย่างนี่รับวันนี้แม่สี่เรือนอยู่เฉยๆ
คุณผู้หญิงทั่วประเทศอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
เดี๋ยวง่อยกิน
เราก็มีช่วยบ้างช่วยบ้าง
อย่าเพิ่มงานให้สามีที่บ้าน เออคุณหนุ่มก็ทำเองหมดทุกอย่าง
ใช่ครับกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวให้เขาแล้วก็ ซักผงซักผ้าผมก็ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณหนุ่มเนี่ยจะสามารถสู้เพื่อตัวเองได้ไหม <laughs> ไม่ใช่สู้เพื่อเมียแล้วนะสู้เพื่อตัวเองนะสำหรับข้อนี้เชิญประจำที่ครับ
ตอบถูก
สู้
นะฮะทำให้ได้นะฮะสำหรับคำถามข้อที่สาม ถามว่า ประโยคไหนที่สร้างกำลังใจให้ภรรยามากที่สุด หนึ่ง พี่อยู่ข้างๆเสมอนะ สอง อดทนไว้ เดี๋ยวก็ดีขึ้น สาม ไม่มีใครไปถึงดวงดาวโดยที่เท้าไม่เลอะดิน จุกไปเลยเจอข้อนี้ หรือข้อสี่ ไม่ไหวอย่าฝืน ถ้าไม่มีที่ยืนให้หาที่นั่ง ถ้าเมื่อยก็นั่งแล้วกัน สี่ข้อนี้จะเป็นข้อไหนสิบวินาทีจับเวลาครับ พี่อยู่ข้างๆเสมอนะ อดทนไว้เดี๋ยวก็ดีขึ้น สามไม่มีใครไปถึงดวงดาวโดยที่เท้าไม่เลอะดินหรือสี่ ไม่ไหวอย่าฝืนถ้าไม่มีที่ยืนให้หาที่นั่ง ตอบครับ เออ มาดูกันว่าคำถามข้อนี้จะตอบถูกหรือผิดครับ ถูกครับผม
ผมจะชอบพูดกับเขาคำนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ดี
เขาจะชอบพูดตลอดใช่
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น จะชอบพูดกับเขา บางทีวันนั้นขายส้มตำได้สองครก ผมก็ว่า ทำไปก่อน ดูไปก่อน เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
เดี๋ยวมันจะดีขึ้น
ครับผม
มันเป็นคำที่ให้กำลังใจกัน
ใช่เขาจะพูดตลอดเลยค่ะ
ใช่ครับคำคำสั้น ๆ ง่าย ๆ ไม่กี่ประโยค แต่ว่ามัน
อืม
เราฟังแล้วอะ
เหมือนเป็นกำลังใจให้เราอย่างดี
ใช่
อ่ะเหมือนว่าแบบให้เราฮึดสู้อะเราต้องสู้
<chuckles>
เคยท้อมั้งไหมชีวิตเคยท้อมั้งไหมเอาจริงๆ
ท้อพี่ท้อจนแบบร้องไห้อะจับมือกันอย่างเงี้ยร้องไห้เนี่ยแบบจะกลับเก็บร้านกลับบ้านเงี้ยแล้วบอกว่าเขาจะถามทุกคำว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่แล้วบอกว่าเอ้ยขายวันเนี้ยได้แค่สองครกนะ
ท้อครับ
แบบเครียดจนร้องไห้อะ
สองครกนี่ราคาเท่าไหร่ครับครกละเท่าไหร่
หกสิบ บาท
หกสิบบาทครกละสามสิบ
โลละสามสิบบ้างห้าสิบบ้างครับ
ได้สองครกหกสิบบาท
หกสิบบาทกับต้องเตรียมมะละกอ
ใช่
ใช่เขาซื้อ
เตรียมของนู่นนี่นั่นแต่ได้มาหกสิบบาท
อะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
คือมันมันมันเราเข้าใจมันแย่แต่บางทีแบบพอแย่ติดติดกันหลายวันเนี้ยมันก็แบบ มันไม่ไหว
มันเหมือน
แบบว่าจนแบบเครียดจนร้องไห้เนี่ย
ใครเป็นคนร้องไห้
หนู ร้องไห้
<chuckles> จ๋าจะร้องไห้บ่อย
ร้องไห้ก็แบบแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย แทนที่เราจะมีเงินแบบได้ช่วยเขาเนี่ย กับ ค่าเช่าก็ยังไม่ได้
อืม
นั่นคือเหตุผลที่ชอบเขาด้วย
กำลังใจจากสามีช่วยได้เยอะไหม
เยอะค่ะเยอะ คือแบบเขาเขา เขาไม่เคยว่าเราว่าเฮ้ยบอกแล้วว่าอย่าทำ ไม่ไหวก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยเขาไม่พูดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอดทนไว้เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยทำให้เราสู้เงี้ยคือเหตุผลที่ที่ชอบเขามาตลอด
อืม ก็เหมือนคำถามข้อนี้แล้วก็ตอบถูกด้วยนะครับผม
คุณหนุ่มและคุณจ๋าถือเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจกันและกันแค่คำพูดสั้นๆก็สร้างพลังให้กับคนรักได้สุดยอดจริงๆครับ ส่วนของรางวัลสะสมของทั้งคู่ตอนนี้มีดังนี้ครับเตาย่างไฟฟ้าและเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ครับช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อว่าทั้งคู่จะได้ของรางวัลสะสมเพิ่มขึ้นหรือเปล่าสักครู่เดียว